คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันสร้างภาพจากใบหน้าเวอร์ชันหนึ่งที่จะช่วยให้ทุกคนสร้างภาพสุดเจ๋งจากใบหน้าตัวเองได้ง่ายๆ เพียงแค่เลือกภาพหน้าตัวเองที่ต้องการ เขียน prompt รายละเอียดที่อยากได้ ตั้งค่าเล็กน้อย เอ ไอ ก็จะสร้างสรรค์ภาพออกมาให้เลยแบบง่ายๆ คุณสามารถสร้างภาพตัวเองได้ตามจินตนาการได้เลย และที่สำคัญฟรีสำหรับผู้ใช้งานแบบโปร สร้างภาพได้ไม่จำกัด วิธีใช้งานฟังก์ชันสร้างภาพจากใบหน้าเวอร์ชันหนึ่งมีเพียง สี่ ขั้นตอนครับ กดเข้ามาที่เริ่มต้น จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนแรกการอัปโหลดรูปภาพ กดที่ Image ครับ คุณสามารถเลือกวิธีอัปโหลดภาพได้ สอง แบบคือ เลือกภาพที่สร้างจาก เอ ไอ ที่อยู่ในอัลบั้มต่างๆของเรา และอัปโหลดรูปภาพของเราเอง ซึ่งส่วนมากภาพใบหน้าของเราเองก็มักจะอยู่ในอัลบั้มของตัวเองใช่ไหมครับ ผมจะเลือกภาพนี้ลงมาเป็นตัวอย่างครับ สำหรับเครื่องมือรูปแบบภาพตรงนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้ครับ เพราะ BIGBOT AI จะประมวลผลสร้างภาพที่ดีที่สุดให้กับเราแล้ว ขั้นตอนที่สอง ใส่รายละเอียดภาพที่เราต้องการลงที่ช่องนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีผิวหรือเสื้อผ้าตัวอย่างของผมนะครับ ลักษณะชายหนุ่มผิวขาว หน้าใส ผิวเนียน ทรงผม เสยผมขึ้น ชุด ชุดไทยผู้ชายแบบพี่หมื่น แขนยาวสีทอง ท่าทาง ยิ้มแย้ม หันข้างเล็กน้อย ดวงตา ตาคม มุมถ่ายเป็นภาพระยะใกล้ รายละเอียด รายละเอียดชัดเจน แสง แสงดี แสงขาวเหลือง ขนาด สามสิบสอง เค ขั้นตอนที่สาม การตั้งค่าภาพที่ต้องการ กด Setting จะมีการตั้งค่าต่างๆให้เราปรับ สำหรับเลขซีดในฟังก์ชันนี้ใครที่อยากแก้ไขภาพเดิม ให้นำเลขซีดมาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย และเราสามารถเลือกจำนวนรูปภาพได้ที่ตรงนี้ครับ อยากได้กี่รูปเลือกได้เลยครับ สูงสุดได้ถึง สี่ ภาพ สำหรับ Sample คือลักษณะรูปแบบลายเส้นหรือลักษณะรูปแบบภาพนะครับ ตรงนี้ก็ลองเลือกใช้งานกันได้เลยครับ แต่ละ Sample ก็จะให้รายละเอียดแตกต่างกันไป ที่ผมแนะนำสำหรับฟังก์ชันการสร้างภาพจากใบหน้าเวอร์ชันหนึ่ง จะมี สาม ตัวนะครับ สอง เอ็ม Garage ตัวนี้จะเน้นไปที่ความสมจริง สอง เอ็ม เอส ดี อี จะเน้นไปในแนวอนิเมะการ์ตูนแอนิเมชัน และ สอง เอ็ม เอส ดี อี Garage จะเป็นการผสมกันของ สอง ตัวก่อนหน้านี้ครับ สำหรับผมตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็น สอง เอ็ม เอส ดี อี Garage ครับ ต่อไปสำหรับโมเดล คือการจำลองรูปแบบภาพ ตัวอย่างเช่นเป็นโมเดลอนิเมะ โมเดลจิบิ หรือโมเดลภาพแบบสมจริง ซึ่งตรงนี้มีเลือกให้ใช้งานกันหลายแบบเลยครับ เลือกโมเดลแบบที่ต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมต้องการได้ภาพที่สมจริง ผมจะเลือกใช้โมเดลตัว Real Diamond ตัวนี้ครับ ต่อไปเลือกรูปทรงภาพและขนาดภาพที่ต้องการที่ตรงนี้ครับ จะมีรูปทรงภาพทั้งหมด สาม แบบครับ แบบสี่เหลี่ยม แบบแนวตั้ง แบบแนวนอน ซึ่งแต่ละรูปทรงยังมีขนาดและอัตราส่วนให้เราเลือกกันด้วยครับ เลือกตามความต้องการของทุกคนได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกรูปทรงเป็นแนวตั้ง และขนาดภาพเป็น เก้าต่อสิบหก ครับ สำหรับ Steps ตัวนี้คือค่าความละเอียดในขั้นตอนของการสร้างภาพครับ ยิ่งค่าสูงก็จะยิ่งมีรายละเอียดในภาพที่ดีและชัดเจนขึ้น เราสามารถใช้ค่ามาตรฐานที่ สามสิบ ได้เลยครับ หรือถ้าหากต้องการก็ปรับขึ้นทีละนิดทีละนิดไม่เกินค่า สี่สิบ นะครับผม ตรงนี้ลองปรับดูนะครับ การเลือก sample บางตัวยิ่งปรับค่า step ตัวนี้สูงภาพก็ยิ่งสวยครับ ต่อไป Guidance Scale เป็นค่าสำหรับปรับให้ เอ ไอ เชื่อฟัง prompt คำสั่งของเราครับ สำหรับค่าที่แนะนำจะอยู่ที่ หกถึงแปด นะครับผม ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ค่าอยู่ที่ แปด เลยครับ ยิ่งค่ามากการเชื่อฟัง prompt ยิ่งมากครับ ที่ BIGBOT AI ก็มีฟังก์ชัน LoRA ให้เลือกใช้เพิ่มอีกด้วย LoRA คือโมเดลขนาดย่อม คล้ายเป็นส่วนเสริมของโมเดลหลักที่เราใช้ในการ gen ภาพ ซึ่งเป็นตัวช่วยให้เรากำหนดลักษณะภาพได้อย่างตรงใจมากขึ้นครับ เช่น LoRA สาม ดี แบบการ์ตูน LoRA ภาพสมจริง LoRA แบบลายไทย ก็จะทำให้ได้ภาพที่เป็นโมเดลหลักของเราบวกกับ LoRA ที่ได้เลือกเสริมเข้ามา เมื่อผสมกันก็จะทำให้เกิดเป็นภาพรูปแบบใหม่ขึ้นมาตามที่เราต้องการครับ ในตัวอย่างแรกนี้ผมยังไม่ใส่ LoRA นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน จากนั้นขั้นตอนที่ สี่ สร้างรูปภาพ ผมจะกดตกลง จากนั้น BigBot จะช่วย generate รูปออกมาให้เราในไม่กี่วินาทีครับ เราได้ภาพออกมาแล้วครับ ภาพของเราจะถูกเก็บไว้ให้ในพื้นที่ฟังก์ชันนี้ จนกว่าเราจะกดปุ่มลบตรงนี้ออกไปนะครับ ถ้าในภาพนี้มีอะไรที่ไม่ต้องการ สามารถกดกลับมาที่เริ่มต้น จากนั้นกรอกรายละเอียดที่เราไม่ต้องการลงไปที่ช่องใส่รายละเอียดที่เราไม่ต้องการได้เลยครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ LoRA เพิ่มเข้าไปให้ภาพด้วยนะครับ กดมาที่ Setting จากนั้นผมจะเข้ามาที่ LoRA แล้วเลือกเป็น LoRA Thai Dress หนึ่ง เราสามารถผสม LoRA ได้มากกว่า หนึ่ง อัน โดยการกดปุ่มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งด้านหลัง LoRA เราจะเห็นว่ามีช่องให้ตั้งค่าเพิ่มเติม ตรงนี้เป็นการเลือกได้ว่าต้องการให้ภาพที่เราสร้างนั้นมีรายละเอียดของ LoRA มากแค่ไหน สามารถใส่ได้จาก ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับ โดยถ้าอยากได้สไตล์ของ LoRA เลยก็ปรับที่ ศูนย์จุดหก เลยครับ แบบนี้ จะทำให้ได้ภาพสไตล์เหมือน LoRA แล้วถ้าอยากได้สไตล์ของ LoRA มากขึ้นอีก ก็ปรับขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้ครับ จากนั้นผมกดตกลงเพื่อสร้างภาพ ก็ได้ผลลัพธ์ที่มีความเป็นชุดไทยเพิ่มมากขึ้นอีกครับ ผมจะลองเปลี่ยนโมเดลภาพให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะกดมาที่เริ่มต้น สำหรับ prompt จะใช้ prompt เดิมเลยครับ แล้วกดมาที่ Setting จากนั้นผมจะเข้ามาที่โมเดล และเลือกโมเดลเป็น สามดี Animation ครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆและ LoRA ผมจะใช้เหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นกดตกลง รอไม่นาน BIGBOT AI ก็จะสร้างภาพให้แล้วครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความเป็นการ์ตูนแอนิเมชันตามโมเดลที่เราได้เปลี่ยนเลยครับ ลองใช้ฟังก์ชันสร้างภาพจากใบหน้าเวอร์ชันหนึ่งของ BIGBOT AI ดูนะครับ แล้วคุณจะสนุกจากการสร้างภาพจากใบหน้าของคุณแน่นอน และสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานในการเขียน prompt หรือการใช้งาน เอ ไอ และอยากวาดรูปสวยๆ ใช้เครื่องมือ เอ ไอ เป็น เรามีโรงเรียนสอนที่ชื่อว่า BigBot University มีหลักสูตรในการเขียน prompt ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการใช้ เอ ไอ เป็นอย่างมากครับ เพียงแค่คุณเป็นผู้ใช้งานแบบโปร คุณจะสามารถเข้าถึงทุกหลักสูตรของ BigBot University ได้ฟรี เรียนรู้ได้ง่ายๆ ผ่านระบบออนไลน์ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาบนมือถือเพียงเครื่องเดียว สรุปแล้ว BIGBOT AI ใช้งานง่าย สะดวกและรวดเร็ว แต่ได้ภาพที่สวยพร้อมใช้งานทันที แล้วไปอวดภาพสวยๆที่ BigBot Community กันเยอะๆนะครับ